เรามาคุยเรื่องใหญ่ก่อน
อ่า
โอ้ย
อ่า
เรื่องนี้ นี่ต้องบอกเลยว่านะ
อ่า
ถ้าจะไล่กันมานะ
อืม
จากการปรับครม.งวดนี้เนี่ย ก็จะประกาศวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนใช่ไหม ยี่สิบแปด เมษายนเป็นวันเดียวกับที่คุณปานปรีเนี่ยประกาศลาออก
พี่
อืม
ใช่ยี่สิบแปดเมษาถือว่าเป็นวันแรง
อืม เนี่ย เออ วันแรง
วันแรงอันอันนี้ไม่ได้ดูจากแม่หมอคนไหนนะ
เออเออ
จริงๆอ่ะวันที่วันที่สิบแปดเมษาจริงๆอ่ะ
โอ้โหมันส่งผลแบบ คือสะเทือนเลื่อนลั่นมากอ่ะ
เออ เมษาพี่เมษาสำหรับประเทศไทยเนี่ยเมษาก็คือเป็นเดือน
เออ อืม อืม อืม
เดือนแห่งการเคลื่อนย้ายจำได้ไหมสงกรานต์ก็เมษาแล้วประเทศเรานะช่วง
อืมอืม อืม
กรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าช่วงการตั้งศาลหลักเมืองอ่ะส่วนใหญ่เราจะถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ยอะไรอะไรก็จะช่วงเมษาเมษา
อืม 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 อืม
อ่าก็อาจจะเป็นช่วง
อืม เออวันตั้งศาลหลักเมืองประมาณนั้นละ
ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
อะไรนะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย
ใช่ยี่สิบเอ็ดเมษาแต่ว่ายี่สิบแปดเมษาเนี่ยจำได้เลยวันในนี่
เนาะเออ อ่ะแต่เนี่ย ยี่ แสดงว่าไม่ได้แบบไปดูดวงดูอะไรไว้เลยเนาะ
เขาอาจจะไม่เชื่อค่อยเชื่อเท่าไหร่ไง
ไม่แล้วเรามานั่งคิดไง จำได้ไหม ตอนช่วงปรับครม.อ่ะ ท่านนายกจะพูดตลอดเวลาว่าเนี่ย เอ่อ อะไรนะ ดู เค พี ไอ
อ่า
เอ่อ แล้วก็วางตัวให้เหมาะที่เหมาะทางอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกฝาถูกตัว
เออ เป็นไงอ่ะ
อ่า <laughs> ถูกมากเลย
เออ เจอคือเจอเด้งเข้าตัวเองอย่างแรงเลยเนี่ย
อันนี้โห ใช่พี่มีคนบอกว่ายี่สิบแปดเมษาจริงๆมันเป็นวันภาคใต้พอดีไงวันเขาเรียกว่าอะไรนะวันที่ก่อการอ่ากือเซะอะมัสยิดกือเซะช่วงที่ภาคใต้แล้วก็ปัจจุบันก็ยุอะไรวุ่นวายมายี่สิบกว่าปีเนี่ยเขาก็เลือกวันนั้นเป็นวันดีเดย์
อืม อืม อ๋อเหรอ อ๋อ อืม แล้วเนี่ยก็ยี่สิบแปดเมษา
ยี่สิบแปดเมษา
โอ
เอ้อ
แล้วเป็นวันที่คุณปานปรีลาออกอ่ะ และจากนั้นนะคะ
อ่า อ่า
มันเป็นลูกโซ่เลยแปดพฤษภาคุณกฤษดาลาออกจากรัฐมนตรีช่วยคลัง
ใช่
แล้วมา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ คุณพิชิตลาออก แล้วมา ยี่สิบสาม พฤษภาศาลรัฐธรรมนูญ รับพิจารณาในกรณีของท่านนายก
อืมใช่
อืม เนี่ยมันจะเรียงออกมาเป็นแบบ โอ้โห ตึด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 เลยอืม
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเมืองไทยใช่ไหมที่แบบเป็นแบบนี้อย่างมากถ้าลาออกคนนึงอะไรก็จะพอว่านี่โอ้โหเป็นละล่อจนมาถึงเก้าอี้นายกเลยทีเดียว
อืม ใช่ เออ อืม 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 เออ นี่ขนาดปรับครม.หนแรกนะ
โอ้โห ใช่
โอ้โห คือมันแรงมากเลยอ่ะ
เออ ใช่นี่ถ้าคุณเศรษฐารอดแล้วมีปรับครมครั้งต่อไปเนี่ยคงจะขยาดพอสมควร
อืม ไม่ ฉันไม่ปรับแล้ว <chuckles> คิดแล้วคิดอีก
<laughs> เออ ใช่
โอ
อืม้
ย อืม ตอนนั้นทำงานมากี่เดือนอะ หกเดือนได้ไหม
เจ็ดแล้วช่วงปรับครมอ่ะเจ็ดเดือนเพราะว่าคุณคุณเศรษฐาเริ่มเป็นนายกเดือนสิงหาใช่ไหม
เนาะ อืม อืม อืม
สิงหา
อืม
อืม
อ่ะ ก็หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้มีมตินะคะกันออกมาแล้วค่ะนะคะ รับ
อืม
คำร้องในกรณีของคุณเศรษฐากันเอาไว้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อ่า ก็เขาตอนนี้เขามานั่งดูตัวเลขกันเลยนะ แปดหนึ่งเนี่ยคุณพิชิตใช่ไหม เออ คือยกคำร้องเออ
อ่า
แล้วของกรณีของท่านนายกเนี่ย หกสาม เออ แล้วก็สั่งไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ห้าสี่ เนี่ยมันจะมีตัวเลขแปดหนึ่งหกสามห้าสี่
อ่า เออ ไม่ใช่ใบ้หวยนะ
แปดหนึ่งหกสามห้าสี่
เออ
เออ บางคนก็จะมองที่ตัวเลขไง โอ้โห บางคนก็แกะตัวเลขกันเลย
ใช่ โอ้โหตัวเลขนี่แบบ
ว่าแนวโน้มอ่ะเออว่าแนวโน้มเนี่ยในการวินิจฉัยจะออกมาเป็นยังไง
อืม
แต่ว่ามันมีเปลี่ยนแปลงได้
ใช่
อืม
ก็คือมันก็เดี๋ยวดูเอ่อการวินิจฉัยของแต่ละท่านนะเนาะ
อืม ในช่วง คือคาดหมายเอาไว้ว่าน่าจะมีการไต่สวน คือเนี่ยเอาเป็นว่านะ คือศาลเนี่ยให้เวลาท่านนายกใช่ไหมชี้แจง สิบห้า วัน ในการทำคำชี้แจงเนี่ย สิบห้า วันจะตกประมาณวันที่เจ็ด
ค่ะ
ที่ท่านนายกจะต้องส่งคำชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญใช่
เจ็ดมิถุนายน
เจ็ดมิถุนายน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือท่านนายกเองก็มีสิทธินะที่จะขอขยายระยะเวลาได้เหมือนกับก้าวไกลที่เขาขอขยายระยะเวลา
อ่าอ่าอ่า
ก็ สิบห้า วัน หรืออาจจะขอ สามสิบ วันเนี่ยเห็นไหม ก้าวไกลก็จะขอสองระลอก สิบห้า วัน สองระลอกอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยคือพอหลังจากที่ทำคำชี้แจงส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ทีนี้นะศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็จะต้องไปดูนะ ไปดูไอ้
อืม
คำชี้แจงเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ ดูคำชี้แจงเนี่ย หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญเขาจะประชุมปรึกษาหารือกัน ว่าคดีเนี้ยมันมีข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายเนี่ยเพียงพอที่จะวินิจฉัยหรือไม่ หากพอละ ก็ไม่จำเป็นต้องไต่สวน
อ่า
และก็นัดฟังคำวินิจฉัยกันเลย
อ่า
แต่เขาก็มีการคาดหมายว่ารับรองได้เปิดการไต่สวนแน่ๆ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นท่านนายกได้ให้ถ้อยคำกลางศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆ
โอ้ อืม
อืม
โอ้แล้วทั้งหมด
ในฐานะผู้ถูกร้อง โอ้นี่บอกจิมบุรดมนะ
อืม
จะบ้าตายกับไอ้คำพวกนี้
มันต้องเป็นคำตามกฎหมายภาษาภาษากฎหมาย
ถ้าผิดอย่าว่ากันนะ วันนี้มีแต่เรื่องกฎหมายหมดเลย
<laughs> นิติศาสตร์ก็ไม่ได้เรียน
เออ
ต้องมานั่งศึกษา
เออ แล้วก็
อ่า
เอ่อ ในส่วนของ สี่สิบ สว เขาต้องส่งตัวแทนเข้าไปใช่ไหม
อืม
ให้ถ้อยคำ ทีนี้เขาก็กล่าวว่าคนนี้ต้องถูกให้ถ้อยคำนะ เอ่อ ที่จะถูกเรียกไปให้ถ้อยคำเนี่ย ก็คงจะมีเสเลขาสรค แล้วก็เลขากฤษฎีกา
อืม
เออ
คุณอะไรนะณัฐจารีใช่ไหมของทำเนียบ
ใช่ใช่ใช่อืม
ที่หน้าเหมือนคุณหญิงสุดารัตน์มากเลย <laughs> เออ
เหมือนเหรอ
คล้ายโอ้ยตั้งฉายาเป็นคุณหญิงหน่อยสองแล้วแต่ว่าอาจจะอาจจะดูสาวกว่าอืม
อืม อืม อ่า และทีนี้พอเปิดไต่สวนปุ๊บเนี่ย ก็คาดหมายเอาไว้ว่า เออ น่าจะ น่าจะนัดฟังคำวินิจฉัยในสองอาทิตย์ ก็จะใช้เวลาเนี่ย ตอนนี้เขากะประมาณการเอาไว้นะ ว่ากระบวนการของท่านนายกเนี่ยนะ ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย น่าจะเสร็จก่อนสามเดือน มันน่าจะตกประมาณสิงหาค่ะ
อืมพอดีเป๊ะเลยนะ
เออรู้ดำรู้แดง แล้วก็ช่วงพอดีกับคุณทักษิณ
พอดีหนึ่งปีมาแล้วก็พอดีหนึ่งปีอายุหนึ่งปีการเป็นนายกเลย
อืม แล้วก็จะเป็นช่วงคุณทักษิณพอดีเลย
อืม พ้นการเป็นพัก่โทษ
ใช และจะเป็นช่วงที่คุณทักษิณสามารถทำอะไรได้แบบเต็มที่
อืม
เพราะว่าพ้นสถานะการเป็นนักโทษเด็ดขาดแล้ว
อืมแต่มาเป็นนายกไม่ได้นะ
อืม เออ แต่ก็สามารถที่จะแบบ
แต่ก็เป็นเงาเป็นเงาอยู่
ก็สามารถที่จะแบบเปิดตัวทำอะไรได้แบบเต็มที่ไง
อืมใช่โอ้โหพอดีเป๊ะเลย
อืม อืม แต่ว่าท่านนายกก็ยังมียังมีสิทธิ์ที่อาจจะเบิกความบอกว่า เอ้ย มีพยานหรือว่าแบบอ้างเอกสารประกอบเพิ่มเติมอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่ทิ้งกันออกไปจากนี้ก็ได้
ใช่
แต่ก็หลายคนเขาคาดการณ์ไว้ยังไงก็ไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสามเดือนแหละ
ใช่แต่ว่าถ้ายิ่งยื้อหรือว่าขอเวลาเนี่ยมันจะยิ่งไม่สบายใจนะมันจะอยู่ใน
อืม อืม ไม่จะยิ่งช่วงปั่นป่วนเนาะ ช่วงนี้มันจะต้องเป็นช่วงระส่ำระสาย
เออ
และจะต้องมีข่าวลือ
อืม เต็มไปหมด
นู่นนี่เออ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเมืองเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเจ้าป่าเดี๋ยวนี้เขามีฉายาเจ้าป่าแล้วรู้ยัง
อืม อะไร
ก็ลุงคนนึงอ่ะได้รับฉายาว่าเจ้าป่าโอ้โหอยู่ในไฟโฟกัสมากเลยว่าลุงแบบอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อ นี่ พอพูดถึงประเด็นนี้นะ
อืม
เมื่อคืนนั่งฟังอาจารย์เจต
เออ
อาจารย์เจต ธนวนิกอะ
อ่า
ให้สัมภาษณ์กับเนชั่น
อืม
เออ ฟังแล้วน่าคิด อ่ะ อย่างกรณีของ อ่ะ ตอนนี้คือหลายคนก็เริ่มมองแล้วว่า เอ้ย สถานะของท่านนายกเนี่ยเริ่มไม่แน่ไม่นอนแล้วกับเก้าอี้นายกใช่ไหม
อืม อืม
เขาเริ่มมองหาแล้วว่า
อ่า
โอ้ย ใครจะไปเป็นนายกคนต่อไป
อ่า
เออ แม้ว่าทางคุณภูมิธรรมบอกว่า โอ้ย ไม่มีเตรียมแผนสองแผนสอง ไม่มีแผนรองรับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมองแล้ว เฮ้ย จะเป็นใคร
อืม
เออ ก็มีการมองไว้ใช่ไหม นี่อาจารย์เจตมองว่า เออ แล้วมันก็น่าคิดอ่ะเออ
อ่า
ก็มี อ่ะ คุณนุ้งอิง ใช่ไหม
ซึ่งซึ่งเมื่อวานประกาศบอกไม่พร้อม
เออ ไม่พร้อมคุณนุ้งอิง คุณชัยเกษม
อ่า
อ่า พลเอกประวิตร
อืม
คุณอนุทิน มีชื่อของคุณพิธาด้วย
คุณ
เพราะคุณพิธายังเป็นแคนดิเดตอยู่
อ่าคุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์ พลเอกประยุทธ์ก็ยังมีชื่อเป็นแคนดิเดตอยู่เออ
อ่า
แต่ทีเนี้ย อาจารย์เจตเนี่ยออกมา ออกมาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ซึ่งก็น่าพิจารณา เรื่องของชื่อคุณชัยเกษม คุณนุ้งอิง และพลเอกประวิตร
อืม อืม
อาจจะมีปัญหา สามคนเนี้ย
อืม
เพราะเดี๋ยวก็จะติดประเด็นเดียวกันน่ะ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบ
อืม
วงเล็บสี่
อืม
ที่จะต้องอะไรนะ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
แต่ว่าทีเนี้ย เออ เราก็มานั่งคิด เออ อย่างกรณีของคุณพิชิตเนี่ย เออ ใช่ เพราะว่าคดีไง มันมีคดีความ และ และศาลเนี่ยตัดสินแล้ว
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งคดีของคุณพิชิตที่คุณพิชิตเขาสู้นะก็คือว่าเป็นเป็นการตัดสินโดยเพราะว่าเหมือนความผิดคือละเมิดอำนาจศาลใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ลักษณะของคำพิพากษาอ่าอันนี้อันหนึ่งเอ่อแต่ว่าของคุณอะไรนะคุณอย่างพลเอกประวิตรก็มีเรื่องนาฬิกาอยู่คาอยู่คุณชัยและคุณอาจารย์นี่แบบชัย
อืม เออ อืม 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 ใช่ ใช่ คุณชัยเกษมเป็นอะไรรู้ไหมเป็นอัยการสูงสุดที่ไม่สั่งฟ้องคดีของคุณพิชิตชื่นบาน
อะไร อ๋อใช่ใช่ใช่เออก็นี่แหละ
เออ นี่แหละ คือมันก็จะ มันก็จะเป็นปัญหาไงที่โยงมาถึงเรื่องนี้ได้หรือเปล่าไง
เออเออ
เพราะฉะนั้นน่ะ อ่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเนี้ยที่อาจจะต้องถูกร้องเรื่องของความ
อืม อืม
ซื่อสัตย์สุจริต
ใช่ถ้าเรื่อง
เป็นที่ประจักษ์ไหม
เออ
อืม
จริยธรรม
เออ
คุณธรรมอืม
เพราะว่าทาง ทาง เขาก็ส่งฟ้องนะไปดำเนินการอะแต่อัยการไม่สั่งฟ้องอะ
อืม อืม ใช่ ก็เป็นที่ลือลั่น
อืม
รับทราบกัน แล้วจนที่สุด
อืม
อ่ะมาเป็นเอ้ยแกเคยได้เป็นรัฐมนตรีใช่ไหม เออ เออนั่นแหละ
เออ
อืม
เป็นรัฐมนตรียุติธรรมไง
ใช่ เพราะว่าคดีของคุณพิชิตเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
แต่ว่าศาลลงโทษเพราะว่าละเมิดอำนาจศาล
อืม เนี่ยเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูตอนนี่เดี๋ยวจะดูศาลฎีกาเนี่ยแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่แหละที่มีคำสั่งของศาลออกมา
อืม อืม
เอ่อให้เนี่ยทั้งสามคนคือนำทีมโดยคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเอ่อโดนโทษจำคุกเนี่ยหกเดือนใช่ไหมหกเดือนเนาะเออหกเดือนที่ตัวของคุณพิชิตบอกว่าก็แค่คำว่าน่าจะ
หกเดือน อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอ่านดูไม่ใช่คำว่าน่าจะเลยนะ
อืมอืม
มันมีคำว่าน่าจะอยู่คำเดียว
อ๋อ
เออแล้วคุณพิชิตเนี่ยเอามาใช้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วจะแบบคือมันจะชัดเจนไง
อืม
เออว่าคำสั่งของศาลเนี่ยทำไมถึงออกมาแบบนี้แล้วเราจะไล่ถึงเหตุการณ์วันถุงขนมด้วย
อืม
อืมเพราะนั้นมันคือภาพมันจะได้เห็นชัดเจนไปเลยไง
อืม อืม
เออเนี่ยก็จะมีเนี่ยกรณีของคุณชัยเกษมที่อาจจะมีปัญหากรณีของพลเอกประวิตรเองก็จะต้องโดนเล่นเพราะจนถึงวันนี้ปปชเองก็ยังไม่ยอมเปิดผลการสอบส่วน
อืม อ่า เออเนอะ ใช ทั้งๆที่มีการร้องได้เขาเรียกว่าใช้พรบ
อืม อืมศาลศาลออกคำสั่งด้วยแล้วแถมขนาดปรับเลยนะ
ใช่ เออ
เออ
นั่นน่ะสิปปชนี่ก็
แล้วก็ยังมีกรณีของคุณนุ้งอิงก็คือเรื่องที่รู้ๆกันไง
อืม อ๋อ เรื่องสมัยในอดีตตอน
สอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้องถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ เออ
เนี่ยก็จะเป็นประเด็นว่าน่าจะเป็นปัญหาเนี่ยสำหรับสามคนเนี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ อ่า ถ้าเป็นกรณีนี้ก็เหลือคุณอนุทินกับคุณพีรพันธ์อ่า
อืม ซึ่งมันก็น่าเออมันก็น่าสนใจไงเออมันก็น่าสนใจที่ทางอาจารย์เจตหยิบขึ้นมาเออเนาะเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยจะต้องเป็นปัญหาในการนั่งเก้าอี้นายกแล้วล่ะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะเดี๋ยวคนหลายคนอาจจะติดว่าเอ้ยเขาไม่ได้เป็นที่ประจักษ์สักหน่อยนึง
ไม่ได้มีคำพิพากษาออกมาด้วยหรือว่าบางทีบางทีอ่ะเช่นอ่ะกรณีของคุณนุ้งอิงอ่ะเขาอาจจะแย้งว่ามันมันเป็นแค่กระแสข่าวลือหรือ
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
มีการตั้งข้อสังเกตและปรากฏเป็นข่าวพี่ที่วิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นไม่ได้แบบเออมันก็ต้องตีความกันอีกอ่ะพี่
อืม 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 อืม
ศาลรัฐธรรมนูญคงจะมีงานทำอีกเพียบ <laughs> เออ
แต่ว่ามันจะมีกรณีอยู่กรณีหนึ่งเนี่ย
อืม
ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ
อืม
สำหรับกรณีของคุณนุ้งอิงนะ
อืม
เออเนี่ยคือเรื่องเนี้ยคุณเอ๋ย
ก็ต้องมาสอบสวนให้ปากคำอะไรกันอีกแหละอืม
อืม อืมอืมอ่ะก็
โอ้ฟังฟังอย่างนี้แล้วเจ้าป่าเซ็งเลยนะ เจ้าป่าลุงป้อมลุงป้อมเออนะ
<laughs> เรื่องจริยธรรม จริยธรรม
เออเรื่องนาฬิกานี่เนาะ
เออ
โอ้ลุงนี่ถ้าถ้าโดนถ้าแบบเพราะเรื่องนี้นี่เขาเรียกว่าตกม้าตายเลยนะ
อืม อืม อืม
เออ
เออเนี่ยจะเราต้องเจอแน่ๆเรื่องจริยธรรมเนี่ยนอกนั้นไม่ อย่างคุณอนุทินเออคุณอนุทินเพิ่งได้รับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตเนี่ย
กิตติมศักดิ์อ่า
รู้ไหมว่า คุณอนุทินน่ะออกจากโรงพยาบาลไปรับเลยเห็นมาหน้าซีดเลยปะ
เออ
เข้าโรงพยาบาลนะไปสองวันแอดมิดสองวันค่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
เขาบอกว่าหัวใจเต้นผิดปกติ
อ้าว
เออ
อืม
เห็นว่าหน้าหน้าไม่ค่อยดีเลยเนอะ
เออแต่เห็นว่าหน้า
เออหน้าซีด
เออแต่ไม่แต่แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าแกเข้าโรงพยาบาลเอาเหรอ
อืม แอบไปรู้มามีคนบอก
เออ เออ
<laughs> ว่าเข้าโรงพยาบาลไปสองวันหัวใจเต้นผิดปกติอืม
เหรอหัวใจ หัวใจเต้นผิดปกติเหรอ อืมอย่างนี้จะเป็นนายกได้ไหมอ่ะหัวใจเต้นผิดปกติ
<laughs> ไม่รู้
ถ้าพี่ถ้าพี่
ไม่เป็นไรจะเป็นนายกเป็นได้
เออถ้าคุณอนุทินฟังอยู่ช่วยตอบมาด้วยค่ะ <laughs> พร้อม อุตส่าห์ฟ้าผ่าแล้วไม่ใช่ฟ้าผ่าฟ้ารับรู้แล้ว
เออ เออ
หรือฟ้าเตือนไม่รู้นะ
อย่างคุณพีรพันธ์เนี่ยก็มีปัญหา ก็บอกแล้วว่ามีปัญหากับกับกลุ่มทุนเนี่ยมันน่าจะขึ้นมาเป็นนายกก็ลำบาก เพราะไม่
อืม
เพราะว่าอื้อหือ
แต่ถ้าเขาหยวนน่ะ
เขาเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยนะ
ใช่แต่ถ้ายอมไงถ้ายอมก็แต่ว่าเขาจะยอมคุณพีรพันธ์ก็ดูโหประกาศตัวออกมาสู้ขนาดนั้น
อืม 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 อืม
แล้วจะเหลือใครล่ะก็ไม่เหลือใคร
นี่แต่ว่าหลายคนก็มองอ่ะตอนนี้ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปจับมือกันกับพรรคก้าวไกล
อืม
เออ นี่มีคนมองแม้กระทั่งอะไรนะอ่ะท่าทีคุณวิโรจน์ท่าทีของพรรคก้าวไกลที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหม
soft
เออ ใช่แล้วคือซอฟต์มาก
อ่า soft มาก
แล้วคุณวิโรจน์เนี่ยก็ออกมาพูดเนี่ยล่าสุดอะ
อืม
ที่ออกมาโจมตีรัฐประหารนะเห็นไหมทำให้คุณทักษิณต้องเจ็บปวดไปเล่าไล่คุณทักษิณเขากล่าวหาใส่ร้ายคุณทักษิณแล้วก็ไล่เขาไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
แล้วข้าวเห็นไหมมันก็ไม่เน่า
อืม
ข้าวมีคุณภาพคือออกมาแบบอ้อล้อมากเลยอะ
อืม
เออแบบคือคือมาในโหมดแบบหวานมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกอ่อยหรือเปล่าอ่อย
<laughs> คือหวานมาก เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้หลายคนก็เลยมองกันว่าโอ้โหมีแนวโน้มนะมีแนวโน้มเป็นไปได้
อืม เนี่ยเดี๋ยวรอวันนี้เลยเนี่ยนักข่าวตามคุณทักษิณไปเป็นกองทัพเลยเนี่ยดูได้เชื่อได้ว่าโอ้โหต้องหลายเรื่องที่ได้ละต้องแบบถามคุณทักษิณ
อืม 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 นี่ คุณทักษิณนะที่จะไปโคราชวันนี้ มีคนบอกเหมือนกันนะว่าอุ้ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะทาง
เสี่ยงอะเสี่ยงอะไรอีกอะ
กลุ่มคปทเขาจะไปเขาบอกว่าเขาจะไปรอให้การต้อนรับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการปะทะกันหรือเปล่ากับคนเสื้อแดงที่เขาไปรอต้อนรับกันเป็นพันวันเนี้ย
อ๋อเออ
เออเพราะนั้นก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ปั่นป่วนวุ่นวายหรือเปล่าไง
อืม
แล้วแถมมีกำหนดออกมาเงี้ยไปกินข้าวที่ร้านเสียวเซียวเสียวเซียวอยู่ติดริมถนนเลย
อ่า
เออ
อืม
ร้านดังร้านดัง
เป็นอาหารอะไรอาหารจีนเหรอ
อาหารจีนอุ้ยร้านดังเก่าแก่มากร้านเนี้ย
อ๋อ อืมอย่า
ถามสิคนโคราชรู้
อย่าให้ถึงอย่าให้มีเหตุการณ์ถึงขั้นไปเปลี่ยนชื่อร้านเขาด้วยนะ
<laughs> เสียวเซียวเสียวเสียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อน
เอาเออเอาไม้เอกไม้โทอะไรออกอย่างเงี้ย อืม